ในบ้านพี่หรือบ้านพี่บ่
ข้างๆเหรอ
อันนี้บ้านข้างในค่ะมีคนอีกสอง
โอ้เขาไปเบิ่งได้บ่
ได้ค่ะพี่เข้าไปเลย
ถอนเท้าใช่ไหม
ถอดเกิบไหม
ใส่เข้าไปได้เลยพี่
ฮะใส่เลยเหรอ
เข้าไปได้เลยไม่เป็นไร
อ๋อใส่เลยเหรอ
ย่านบาป
ชัวร์ปะเนี่ย
ปกติแกก็เอารถเข้าไปอยู่
เอาเหรออ๋อ
ขออนุญาตด้วยครับ
อ๋อครับ
สวัสดีครับ
แกนอนอยู่หลังบ้านครับ
อ๋ออยู่หลังบ้านเหรอ
ครับแกนอนอยู่บนเตียง
อ๋อไหวไหม
ก็ดู
ลุกไม่ได้กัน
นั่นแหละ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไง
อีกผู้หนึง
เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง
ขาหมดแข้ง
อ๋อขาไม่มีแรง
บวม
อือหือ อยู่ไหวไหมนี่ ไม่ไหวก็ต้องไหวเนาะ
ครับ
เออ โอเคเดี๋ยวผม
ดูแลกันไป
เอาข้าวเอาไข่เอาอะไรมาม่ามาให้ นะก็ทานให้อิ่ม นะต้องการอะไรก็บอกกัน
อันไหนช่วยได้ก็ช่วย
เออนี่
นี่แต่ผู้หนึง
นี่คนนึง
ทั้งสามคนเลย
เหรอ
สี่
สี่คน
สี่คนด้วย
คนสองคู่
อ๋อแต่ว่า
ขาอ่อนแรง
พี่ชายไม่ให้มาอยู่ในนี้ อ๋อ ชีวิตโอเคไปขนของดีกว่า
คนเฮาบ่เท่ากันอีหลีเนาะ
ครับ
สู้ๆเด้อเป็นกำลังใจให้
โอ้ยเศร้า
เศร้าได้ชีวิตเสียบิ๊ก
เอาขนของดิเอา
หรือรถใส่สิเก็บ
เอาหลบรถหลบเลย
เอาลงพุ่นเลยเนาะ
เอาลงเนี่ยลงเนี่ย
โอเคไป ช่วยกันเด้อ มา เดี๋ยวเอาไข่ลงน้ำ ไป
แอนขึ้นไปข้างบนนี้แล้วค่อยๆส่งมามันจะได้หยิบง่าย
ไปพอช่วยกันไป
โอ้ยอยู่ได้ไงคัน แป๊บเดียวคันแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไร
นู่นละอยู่ได้2 ปีพุ่นละ หลายปานพี่ คอยสู้คอยอยากเด้อ
ตามแย่ง กินป่วยเด้อ คนป่วยกินนี่ก็โอ้3 เดือนเนาะ
โอ้ยอยู่ได้3 เดือนได้อยู่
คนเฝ้าก็กินเด้อ คนเฝ้าบ่กินกับบ่มีแห้งดูแลคนป่วย
โอเค เรียบร้อยอ่ะ อ้าวซ้ำนี้เด้อ
ครับขอบคุณมากครับผม
สำเร็จไป นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับนะ
ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณนะ
อะไรก็ที่ช่วยเหลือได้นิดหน่อยก็
ครับผม
ครับ
นะจะช่วยนะโอเคไว้เดี๋ยวจะมาใหม่
ยังไงก็ขอบคุณมากๆที่สุด
ครับ
กลับด้วยความปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างนะ
ครับผม
ครับ
ครับผม
ครับสาธุสาธุ อ่ะโอเคครับก็ FC ก็อนุโมทนาบุญกับผมด้วยนะอยากให้ไปที่ไหนก็บอกเดี๋ยวผม
แม่นครับ
พอจะช่วยได้ก็จะช่วย
แม่นครับ
นะครับสวัสดีครับ